ใครนะคะที่บอกว่ามีปัญหาในเรื่องของการนอนจะต้องดูคลิปนี้ให้จบนะ เพราะว่าเรามาเอาใจค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนปวดหลังมากๆเลย หาที่นอนที่ไหนก็ยังไม่ถูกใจสักทีวันนี้ค่ะ จะมาพาทำความรู้จักกับนี่เลยนะคะ กับ Pauler รุ่น Wonder สวัสดีค่ะพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่กันที่โชว์รูม Pauler SuperMattress ที่ดิอัพพระราม 3 ค่ะ และที่สำคัญนะคะที่บอกไปเมื่อข้างต้นว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนค่ะ ปวดหลังพลิกตัวยังไงก็แบบโอ้โหไม่รู้จะนอนท่าไหนดีทำให้การนอนของคุณเนี่ยหลับไม่สนิทตลอดทั้งคืนนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะ เข้ามาลองทำความรู้จักมาลองนอนมาลองสัมผัส แล้วจะหลงรักเลยค่ะ กับที่นอนยางพารา Micro - Latex ของ Pauler รุ่น Wonder รุ่นนี้ค่ะ สำหรับที่นอน Pauler รุ่น Wonder มีชั้นวัสดุดังนี้ค่ะ ชั้นยางพารา Micro - Latex ยางพาราบริสุทธิ์จากธรรมชาติ คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพดีนำเข้าจากหลายประเทศในยุโรป และในประเทศไทยถูกนำมาย่อยเป็นชิ้นเล็กๆ ด้วยเทคโนโลยี Micro - Latex ขึ้นรูปด้วยวิธี High Compression ด้วยแรงบีบอัดถึง 30 ตันต่อตารางเมตร จนได้ชั้นยางพาราที่มีคุณสมบัติแน่นมากเป็นพิเศษ เพิ่มประสิทธิภาพในการกระจายน้ำหนักให้ทั่วบริเวณที่นอน เพื่อป้องกันและบรรเทาอาการปวดหลังที่มีสาเหตุจากการนอน เดี๋ยวเรามาพิสูจน์ความแน่นไปพร้อมกันค่ะ เขาให้ความรู้สึกแน่นนะคะ แต่จะพลิกซ้ายพลิกขวาก็รู้สึกว่านอนแล้วสบายมากๆเลยค่ะ ที่นอนรุ่นนี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับใครที่บอกว่ามีปัญหาปวดหลังที่เกิดจากที่นอนค่ะ มีน้ำหนักขนาดตัวนะคะปานกลางจนถึงมาก ชอบที่นอนแบบแน่น ตรงนี้ถึงจะแน่นก็จริงนะคะ แต่เวลาเอนนอนลงไปแล้วค่ะ จะโอบรับสรีระของคุณนะคะ ไม่ทำให้ยุบตัวและก็รองรับน้ำหนักได้มากถึง 200 กิโลกรัมเลยค่ะ และนอกจากความแน่นนะคะ ผิวสัมผัสก็ยังนุ่มสบายด้วยเห็นไหมคะ นอกจากจะนุ่มแล้วค่ะ เขายังแห้งสนิทด้วย บางท่านจะงงว่าเอ๊ะความแห้งสนิทนี้เนี่ยเป็นคุณสมบัติพิเศษที่ควรมาไว้ที่นอนอย่างไรนะคะ เป็นเพราะว่าปกติแล้วเวลาที่คุณนอนนะคะ ต่อให้คุณจะเปิดแอร์หรือว่าเปิดพัดลมหรือว่าสภาพภูมิอากาศเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ที่นอนของคุณเนี่ยจะมีความชื้น แต่ตัวนี้ของเราค่ะบอกเลยว่าจะไม่ชื้น เพราะว่าจะแห้งสนิทตลอดเวลาแน่นอนค่ะ หุ้มด้วยผ้า Dust Mite Protection Non-Chemical Type Polyolefin ด้วยเทคโนโลยีการผลิตเส้นใยทอผ้าที่แตกต่างจากการป้องกันไรฝุ่นโดยทั่วไป เส้นใยสังเคราะห์ชนิดพิเศษ Synthetic Cotton Tech ผลิตจากเส้นด้ายโอลิฟินโพลีเอสเตอร์ ให้คุณสมบัตินุ่มนวลเปรียบเสมือนเส้นใยฝ้ายจากธรรมชาติ ไม่ดูดซับและเก็บความชื้นในตัวเส้นใย ช่วยให้ผ้าหุ้มที่นอนแห้งสะอาดปราศจากแบคทีเรียและเชื้อรา อีกทั้งยังลดปัญหาของการเกิดไรฝุ่นบนที่นอน และลดสาเหตุของภูมิแพ้ Hygienic Allergy Care อย่างถูกสุขอนามัย ที่นอน Pauler ของเรานะคะ เป็นสินค้าคุณภาพส่งออกมาตรฐาน ISO 2001-2015 เราถึงได้กล้ารับประกันยาวนานไปเลยถึง 15 ปีเต็มค่ะ และก็ยังมีบริการนะคะจัดส่งฟรีทั่วประเทศตามเงื่อนไขของทางบริษัทค่ะ และช่องทางการชำระนะคะ การช้อปปิ้งของเราก็ง่ายมากๆเลย คุณสามารถโอนชำระเต็มจำนวนก็ได้ หรือใครที่บอกว่าสะดวกนะคะ อยากจะให้เราไปเก็บเงินปลายทางก็ได้เลยค่ะ รวมไปถึงนะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะผ่อนบัตรเครดิตเราก็มีด้วย เรียกได้ว่ามีครบทุกช่องทาง และถ้าเกิดใครที่บอกว่าชื่นชอบโปรโมชั่นแบบผ่อน 0% เราก็มีค่ะ ผ่อนยาวๆไปเลยถึง 10 เดือนเต็ม สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ทางช่องทางแฟนเพจของเราหรือ inbox เข้ามาเลยก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าได้ชมการรีวิวของฮอนในวันนี้แล้ว อยากจะมาสัมผัสด้วยตัวคุณเองค่ะว่า Pauler รุ่น Wonder ของเรารุ่นนี้เนี่ยแน่นและพิเศษแบบไหน ตอบโจทย์สำหรับทุกท่านที่บอกมีปัญหาในเรื่องของการนอนปวดหลังแบบใด มาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองได้เลยค่ะ ที่ดิอัพพระราม 3 ชั้น 1 อาคาร B ค่ะ เรียกได้ว่าวันนี้ที่นอนดีๆ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ รอทุกท่านอยู่แน่นอนค่ะ สุดยอดเทคโนโลยีหลับสบายที่สุดต้องที่นอน Pauler หลับสบายมากไม่ปวดหลังค่ะ